เอา ครับสวัสดี FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวพาโชคครับมื้อนี้ไสวพาโชคให้เดินทางมาอยู่ที่ วัด ปูจอมพลนะครับเด้อ ปูจอมพลกะเลยเข้ามา ให้ชม บารมีปูนะครับเนาะกับเคยได้โชคได้ลาภอยู่ที่ปูจอมพลมาตลอดนะครับเด้ออันนี้คือต้นโพใหญ่เอา FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไสวพาโชคไว้เนาะครับเนาะขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวพาโชคมื้อนี้ก็เดินทางมาแล้วที่ปูจอมพลครับปูจอมพลนี่มีประวัตินะครับประวัติหยังกับประวัติเอาง่ายๆเลยคือไสวพาโชคมานี่ยังได้กับบ่เคยพลาดจุดธูปได้ตลอดเวลา งวดที่แล้วนี่ไสวพาโชคก็มากดจุดธูปนะครับได้ เลขไป751นะครับเนาะ751เอา751ให้715 715ครับ715บน751ครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะกะลงให้เป็น2ตัวไว้1551 1771นะครับเด้อลงแค่นั้นครับลงแค่นั้นนะครับว่าเป็นลง กลับไปกลับมาใช่ไหมครับลงแต่15กับ17นะ มันก็ออกล่างอย่างเดียวนะครับเนาะโอ้ยออกบนครับออกบน ออกบนคืองวดก้อนนี่คือกันครับงวดก้อนก็ได้มัน เห็นถูกอยู่ เลขถูกก็ได้ก็เข้าคือกันครับปูจอมพลนะครับเนาะ FC ที่ติดตามเลขธูปของไสวพาโชคเลยครับเด้อมื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วเนาะสีผ้าไปจุดธูปเอาอยู่ที่ปูจอมพลแต่ว่าสิให้เบิ่งหลักฐานการที่ว่ามาเอาเลขอยู่นี่ก่อนนะครับเนาะได้เลขไปงวดที่มันออก14นะครับ14ไสวพาโชคกะมาเอา มาเบิ่งให้ภาพมาเบิ่งพระพุทธรูปต่างๆอยู่นี่นะครับเด้อ นี่พระพุทธรูปนะครับเนาะ ก็มาได้รูปๆค่ำๆกับองค์พระพุทธรูปนี่นะครับ ก็เลยมาเห็น เลขครับเลขนะครับเนาะอันนี้คือสีบ่มีดอกเนาะตั้งตะโดนแล้วมีอย่างอยู่ข้างหลังนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งกันเด้อครับเด้อเพื่อสิเฮาสิได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะ อ้าวแม่น รูปเทวดาบ่ครับเทวบุตรเทวดาเพิ่นไหวนะครับเนาะเอาให้เบิ่งนำกันครับให้เบิ่งนำกัน ว่าสิได้เลขตัวใดค่าเห็นเลขไปนำกันเนาะครับเนาะ โอ้เป็นรูปเทวดา กราบไหว้ขึ้นครับ เทวดานะครับเนาะอยู่หลังพระพุทธรูปด้วยครับหลังพระพุทธรูป องค์ที่ตั้งอยู่นี่ งวดก้อนนี่ก็บ่ได้เบิ่งนะว่าคือบ่มีเทวดาทั้งสององค์ไหว้อยู่นี่นะครับ คู่หนึ่งไหว้อยู่ เอาบาดนี้สิพาไปพิสูจน์เบิ่ง องค์หนึ่งครับที่ไสวพาโชคได้เลข14งวดนั้นเนาะครับเนาะก็ได้จากองค์นี้นะครับว่านี่ครับนี่ด้านหลังเพิ่น ครับเนาะซึ่งองค์นี้เฮ็ดมาจาก พระหลวงพ่อใสบอกคือหยังเนาะเอาเบิ่งก่อนครับอันนี้ตั้งอยู่นี่ มีคนเฮ็ดข้อเพิ่นหักเลยครับเด้อไสวพาโชคก็เลยเอามาตั้งไว้ต่อกันนะครับเนาะอันนี้ขอโทษขอไปเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกกะเทวดาเอาตั้งไว้ใบโพธิ์นี่เนาะครับเนาะตั้งไว้ใบโพธิ์นี่แหละเอานอนไว้ก่อนนะครับเนาะเมื่อก่อนนี่ครับเมื่อก่อนนี่ก็อยู่ในลักษณะนี้ แม่นอีหลีครับหลวงพ่อพระไสยนะครับเนาะเป็นรูปหลวงพ่อพระไสย ที่อยู่หนองคายนะครับเด้อ ที่อยู่หนองคายนะครับเนาะเป็นหลวงพ่อพระไสยเพิ่นบูชามาเพิ่นเคารพมาพอถึงหักแล้ว กะ เพิ่นก็เคยเอากาวมาติดอยู่ครับแต่บ่อยู่นะครับเด้อ กาวมาติดอยู่แต่บ่อยู่แต่บัดนี้ไสวพาโชคก็เลยมาจับมาบ่ายเห็นข้อเพิ่นหักครับก็เลย หันหลังมาจังซี่ครับหันหลังจังซี่เนาะก็เลยมาเห็นเลข41 41อยู่นี่ครับ เห็นเลข41อยู่นี่นะครับเนาะก็เลยทายเอาไปลงเป็น1441ลง3ตัวคือ041ครับเพราะว่ามันเป็นกลมๆอ้อมไว้นะครับ คือเป็น นั่นอยู่นะครับว่าเป็นเลข41ไทยนะครับนะตอนนั้นไสวพาโชคก็ลงไปให้เข่าเต็มๆนะครับ14เนาะเป็นเลขลางต่อมาก็ได้มาจุดธูปเอาอยู่กับปูนะครับนะ มาอยู่จุดธูปเอาอยู่กับปูคนนะครับเนาะก็ได้ไป อีกนะครับว่า2ตัวเขาเต้า2ตัวนะครับเด้ออยู่ปูจอมพลนี่นะครับเนาะเอานี่ก็ตั้งไว้ให้เพิ่นลักอยู่ลักษณะแบบเดียวแบบเก่าเพิ่นครับ บาดนี้เอามาตั้งไว้ใบโพธิ์นะครับเนาะตั้งไว้ใบโพธิ์ก็เลยมาเบิ่งสังเกตเบิ่งใบโพธิ์นะครับเนาะ เอาเพิ่นใบโพธิ์โลลงมานะครับเด้อ เอา เบิ่งด้านหน้าก่อนว่ามีตัวใดบ่ครับ เอา เบิ่งสิเนาะ อยู่ใบโพธิ์นี่อีกซีกหนึ่งก็สิเป็นสีเขียวอีกซีกหนึ่งสิเป็นสีเหลืองครับ แต่ว่าซีกสีเหลืองหันไสวพาโชคว่ามันเห็นเป็น73นะครับ แต่ว่าสิเห็นคือกันบ่กะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาอันนี้ก็ให้เบิ่งเอาเนาะครับเนาะให้เบิ่งให้แง่งเอาให้ใส่วิจารณญาณการรับชมนี่คือเป็นแค่แนวทาง ทางช่องไสวพาโชคก็เฮ็ดไว้เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ ของรัฐบาลไทยเฮาครับเอานี่ครับโอ้ยุงกัดเนาะครับเนาะยุงกับมายามเว้นเอา55เบิ่งด้านหลังครับว่ามีหยังบ่นะ ด้านหลังของใบโพธิ์นะครับเนาะ ด้านหลังของใบโพธิ์ ที่เอาเศียรพระพุทธรูปวางไว้เนาะครับว่ามันก็สะกิดให้เบิ่งก็ เห็นด้านหลังนี่มีตัวใดครับบ่มีเนาะครับเนาะก็สิมีแต่ด้านหน้าแม่นบ่ด้านหน้าด้านนี้นะครับเนาะ ด้านนี้ก็สิเห็นเป็นตัวเลข เอา โอ้ยยุงมันกัดครับ ปัดตะยุงไวๆอยู่ ลักษณะตัวนี้คือเลข75เนาะครับเนาะเดี๋ยวสีให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสีให้เบิ่งว่าสีเห็นคือกันบ่เนาะครับเนาะคันเห็นกะจัดไปคันบ่เห็นกะตัวใดกะว่ากะเอาที่ตามตาของกันนะครับนี่คือเลข7บ่ครับนี่คล้ายๆเลข7เนาะครับเนาะ อันนี้คือเลข5ครับอันนี้ คล้ายเลข5ครับนี่ เอานี่คล้ายเลข5นะครับเนาะ มันบ่เป็นตลอดครับเป็นจุดเป็นจุดเลี่ยงๆกันไปเบิ่งคล้ายๆซื่อหรอกครับเด้อแต่ว่าจะเป็นตัวใดกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ เฮาเบิ่งคล้ายๆซื่อ เอาอันนี้อยู่ที่ใบโพธิ์อีกใบหนึ่งนะครับเด้อบาทนี้ใบนี้ ผัดว่างอยู่ด้านหน้าของใบอีกใบนี้เป็นใบน้อยกว่ากันนะครับเนาะ เอา ว่างอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเพิ่นว่างอยู่เนาะ ก็เบิ่งดูครับเห็นเป็นอีหยังแน่ เอา สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ คันบ่เห็นเป็นหยังกะสิลง1441ไว้เด้อครับเด้อ ลงเป็น1441ไว้คัน3ตัวก็สิลงเป็น140บัดนี้ครับ ตามตัวเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับบ่คือสิบ่เห็น บ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับบ่เห็นก็บ่เป็นหยังเฮาสิเบิ่ง กะเฮาเอาแสดงว่า เพิ่นก็สิให้มาตัวนี้นะครับเนาะ จากรูปไอ้ พระพุทธรูปกับหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคาย รูปเบิ่งดูละบาดนี้ รูปหลวงพ่อพระไสยออกลูกค่ามีตัวเลขมีหยังมีบ่ครับ คือดวงของไสวพาโชคสิเป็นเช่นนี้แหละครับเอ้าอุ้ยเนาะรูปแห้งเกินไปนะครับหัวเพิ่นหลุดลงมา บ่เพิ่นสิบอกอยู่หัวเพิ่นนี่บ่น้อเนาะ เอาเบิ่งดูครับหัวเพิ่นหลุดลงมาเบิ่ง2เที่ย3เที่ยนะครับนะ ด้านหลังของหัวนี่เป็นเอียงครับ โอ้ ผู้ขากับบ่ได้เจตนาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ อันนี้เป็นด้านหน้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเอาไปตั้งไว้คือเก่าครับ ย่าน มี ย่านบันเป็นบาปครับว่าซื้อย่านเป็นบาปเนาะครับเนาะ ผู้ขาย่านบาปเย่ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมเด้อปู่เด้อ อ่ะบาดนี้ก็ สังเกตเบิ่งตีนเพิ่นเด้อครับเด้อ ตีนเพิ่นนี่ตีนเพิ่นนี่ก็สิเป็นคล้ายๆรอยพระบาทต่างๆนะครับ ว่าตีนของเพิ่นเนาะ เอา มีนัยยะครับมีนัยยะตีนนี่มีนัยยะนะครับเนาะ เอา เป็นกงจักรครับฟ้าตีนเพิ่นเป็นกงจักรเนาะครับเนาะ นะครับว่าชัดเจนว่าเป็นเลขตัวใด แต่ว่าก็สิเอาไว้ครับเอาไว้คือเลข140041นะครับว่า3ตัวนะครับว่าก็ตัดเลน2ตัวเอานั่นเนาะครับ อันนี้คืออยู่ต้นโพของ ต้นโพที่มาได้เคยได้ตัวเลขครับได้ตัวเลขกับ พระพุทธรูปนะครับเนาะอ่ะสีย่างไปเบื้องด้านหลังครับป่านนี้ผ้าย่างเบื้องด้านหลังนะครับเนาะ โอ้ ย่างเบิ่งด้านหลังของศาลครับ ว่าสิมีหยังแหน่ แม่นางกวักเนาะครับเนาะแม่นางกวักวางไว้นี่ ก็คือสิบ่มีหยังหรอกครับเพิ่นเอามาวางไว้ซื่อครับ เพิ่นเอามาวางไว้ซื่อ โอ้มือเพิ่นหักเนาะก็เลย เอามาวางไว้ทั่วทิศทั่วแดนนะครับเนาะเอาอันนี้ก็ให้เบิ่งไปตามนำกันเนาะครับเนาะเอาบัดนี้สิพาขึ้นไปขอ โชคขอลาภจากปู่จอมพล เลขปู่จอมพลก็สิเป็นเลขธูปนะครับเด้อไปติดตามไสวพาโชคไปครับ เอาคลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้ก็เอาเป็นคลิป1441นะครับคลิปต่อไปก็สิเป็นเลขธูปของปู่จอมพลนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวพาโชคจงมีโชคลาภดังที่ว่า ได้เป็นผ้าโชคผ้าอย่างมานะครับเนาะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและก็ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกประการนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดียังงามครับ